Charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so content, say where you are, but it hurts like hell.
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะก็กลับพบกับรายการ SKC หรือ SkizzTV ครั้งหนึ่งนะฮะอยู่กับเกม Undead Rider นะครับคนขับรถที่ไม่เคยตายนะฮะดูหน้ามัน <laughs> หน้ามันนี่ตัวอะไรเนี่ย เอามันเป็น <laughs> มันเป็นอะไร เอามันหัวหมุน หัวมันหมุนได้ไงวะเอาไม่ไหวแล้วเพื่อน <laughs> อันนี้มีอะไรเนี่ยด่านหนึ่งด่านหนึ่งฮะโอเคเอาละฮะเอาเดี๋ยว เดี๋ยวนี่มันผีตัวอะไรเนี่ยทำไมมันเหมือนเชื้อรากินอยู่ข้างหลัง เอาจะดูหน้าก็ไม่ได้เอาใส่หัว ใส่หัวอ๋ออีนี่เอาทั่วไม่ได้นะฮะเกมนี้ต้องเล่นยังไงเนี่ยเอาเดี๋ยว เอายังไม่ได้ทำอะไรเลยเกมนี้นะเขาบอกว่าเป็นเกมค่อนข้างที่จะสมจริงนะครับในการเป็น Ghost Rider อะไรเงี้ยเดี๋ยว เอา ในเมื่อเราเป็น Ghost Rider เนี่ยเราต้องทำภารกิจของเราโดยการขับรถที่ดี เอา การที่จะบังคับผีตัวนี้ในการขับรถเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นเรื่องง่ายมากครับ เอากระเด้ง เงย กระเด้ง ขับรถไปกระเด้ง เกมอะไรภารกิจหรือเราต้องขับไปหลุมศพนะฮะขับไปลงหลุมเอา โอ้ดูท่าขับรถครับโอ้เจ็ดดีลาขับยิ่งกว่าสตันแมนเอา ขาบิดเบี้ยวเฮ้ยเดี๋ยว เอาแล้วมันขับท่านี้ได้ยังไงเอา โอ้โหเป็นการขับรถที่แบบโคตร advance เอาเฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ แล้วมันโดนหมุน เอาหมุน จะขับไปยังไงให้มันถึงโลงศพนะครับไปทางนี้เฮ้ยเดี๋ยว เอา กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ขนาดด่านแรกเดี๋ยวค่อยๆไปฮะเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ มาท่านี้แกเฮ้ยเดี๋ยวก่อน มันจะมีถนนไว้ทำไมมันให้เลี้ยวซ้ายแต่ถนนมันไปทางนี้เพื่ออะไรเอ้าเดี๋ยว แล้วขับท่าอะไรกับมันอีกล่ะเนี่ย อุ้ยตกใจ นี่ยิ่งกว่าสตันแมนช่อง7อีกเนี่ยเด้โอ้ อ๋อนี่ใช่ไหมหลุมศพ อ้าว เอารถไปไหนเอากระเด้ง มีเปลี่ยนด่านด้วยเอ้าปรื้มหมาเป็นหมอนอุ้ยมันหมอนว้าว เอาโอ้ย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 แขนแขนแขนโอ้ยแขน แขน แล้วฉากมันจะโอ้ยจะมองเห็นยังไงเนี่ย เดี๋ยว ตายเว้ยเอาเว้ย มัน บิดเดี๋ยวเอา โอ้ เอาพระจันทร์สีเลือดพระจันทร์สี เอา นี่เป็นการฆ่าตัวตายแบบไม่ต้องใช้เชือกแค่มีมอเตอร์ไซค์ก็เพียงพอ โอ้ เอาชนะใช่ เอาลงหลุม อันนี้ด่าน3เหมือนเนี่ย <laughs> สีเขียวนี่โอ้ตัวนี่กลายเป็นเดอะฮักไปแล้ว ยิ่งขับก็ยิ่งงงอ้อใครมันสร้างเกมนี้มาโอ้ย เราเมื่อไหร่จะถึงที่เนี่ยโอ้ย ตาลาย แล้วรถ แล้วนั่งแบบโคตรมีระเบียบ แล้วรถไปไหนแล้ว รถกูขับ เอากระเด้ง งอ เลี้ยวซ้าย อุ้ยโอ้โหแล้วตัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวฟ้าผ่าด้วยแต่เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยผีนะผี เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นเอาใจความโอ้ไม่ใจโอ้ขับท่าอะไรวะเนี่ยโอ้โห ขับโอ้ยยกล้อเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้ย เห็นแล้วเหนื่อยใจ อ้าว ก็แค่กูยกล้อไอ้พวกผีทวงความเจริญนี่โอ้ยมาเยอะโอ้ยเยอะ อ๋อ ลองลอยอ๋อ โอ้โหโอ้โหมาไง <laughs> มายังไงวะเว้ยเอาเว้ย ทางลับทางลับฮะโอ้โห ต้องชนะเอ้ยเดี๋ยวโอ้มีรถมาอ้าวลงเอาความโง่ โง่แดกไม่ได้แดกกูด้วยนั่นนั่นนะเนี่ย ทางไหนฮะ ขวามือ ขวามือดิ ขวามือ ก็ไม่ไอ้จะตูหูรถมาไงฮัลโหลไม่ได้แตะเอาไม้คันเอาไม้คันน่า ไม่ได้แตก ไม่ได้แตก ไม่ แล้วให้กูเริ่มตรงนี้เลยเหรอ กูไม่เล่นแม่งแล้ว โอเคคุณผู้ชมครับก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะกับเกมนี้นะก็ถือว่าเป็นเกมที่ทำมาดีมากนะฮะ ให้10นี่ผมให้เกิน10เลยฮะให้สัก100นะครับ ให้100เอาไปปรับปรุง เอาไปเป็นค่าขนมในการสร้างเกมใหม่ซะ <laughs> โอ้ นี่ขนาดกูจะเลิกเล่นกูยังไม่เลิก โอเคผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อดูคลิปใหม่ๆด้วยนะครับกดข้างล่างนี้เลย
Love is tragedy, why are you my remedy? If